สวัสดีค่ะ วันนี้หมามิจะพามาส่องหลังเวทีของหมอลำเสียงวิหคในการเตรียมความพร้อมนะคะ นี่คือ costume จัดขนโชว์ในโชว์ต่างๆ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเต็นท์อีหลากันต่อเลยค่ะ
ง่ายแล้วนะคะ
ลงมาเลื่อนรถตู้ไป คันสีคันขาวเด้อ
ก๊อกก๊อกก๊อกดูอะไรคะ
ดูดอกไม้
ดอกไม้จากแม่
แม่แพร
แม่แพรค่ะเออไหนลองเปิดดูสิ ชอบไหมลูก เปิดดูแล้วใช่ไหมคะ
เปิดดูแล้วค่ะ
ชอบมากสวยด้วย ขอบคุณแม่แพรนะคะ
แม่นะคะ
เดี๋ยวไหว้สองมือสวยๆก่อนไหว้สองมือขอบคุณค่ะเออเป็นดอกไม้จากแม่แพรแล้วก็มีข้าวไข่ดาว ข้าวไข่ดาวจากแม่คนไหนไม่รู้อ่ะ เอ้ยเอ้ยเขินเขินเขินเอ้ยเขินเขินโอ้กะสิเขินโพดเขินอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> ใกล้งานเซเว่นใกล้งานเจอกันเลยค่ะคุณนะดูชิอะไรว้าวหอมมากทุเรียนของโปรดว้าว
ขอบคุณพี่เพลงนะคะ ขอบคุณพี่เพลงนะคะ
เอาของชอบมาฝากกีฬา
เออชิมไปเลย
เอาของชอบมาฝากอีหลา
เออชิ้นแรกให้ย่าชิมก่อนให้ย่าชิมก่อนค่ะ
กรอบ
อร่อย อร่อยทุเรียนไม่ฉีดยาไม่ใส่ยาค่ะ
กรอบอร่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอาของโปรดมาฝากย่ากับอีลากับแม่ตู่ อุ้ยอุ้ย
โอเค
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
แซ่บหลาย พี่เพลงเอ้ยแซ่บหลายค่ะ
พวกเขาภาษาอังกฤษ
อะไร
พวกเขา
We หรือ they
พวกเขาใช้ พวกเขาใช้
We พวกเรา they พวก
เขาค่ะ
แสดงว่าเราใช้ they ลากมา they ต่อมา this boy
This boy
แปลว่าผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้
มีหนึ่งคนหรือมีหลายคน
มีหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนเราเรียกแทนผู้ชายหนึ่ง คุณว่าอะไรคะ
ใช่
ค่ะก็มาถึงคิวของพ่อจ๋านะคะบอสนกพงศกรค่ะเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกับน้องๆแดนเซอร์ก็ใส่ขนใส่หวดเรียบร้อยแล้วนะคะกระบะหลังใหญ่มากพ่อจ๋าหลบไปก่อน นะคะยืนหลบมุมอยู่ตรงนี้เพื่อจะให้น้องๆได้เดินขึ้นบันไดนะคะ และแล้วพ่อจ๋าก็เดินมาแล้วค่ะมาด้วยความหล่อ มีแม่จงอางตามหลังมา <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะส่งพ่อจ๋าขึ้นเวทีเหมือนทุกๆวันนะคะทุกคน ขอดูหน้าพ่อจ๋าใกล้ๆหน่อยค่ะว้าวยิ้มนิดหน่อยก็หล่อค่ะพร้อมมากเลยวันนี้ หล่อไหมคะหล่อค่ะ <laughs> บอสนกพงศกรหมอลำเสียง6ปี5ค่ะ วอร์มคอวอร์มคอซ้อมเสียงค่ะ ถึงเวลาจะขึ้นแล้วนะคะบอสสู้ๆนะคะ
รักคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ผมขอ ฝากนามพงศกรเอาไว้
วันนี้ทรงผมใหม่นะคะแม่มาร์คจัดเต็มให้เลยเจ้านางน้อย เวลาสายตา นี่ โอ้ย ดีเลย นี่ดีได้บ่มืดเอาลีกละอ่ะเข้าไปนี่อ่ะ นี่ใส่ชุดสีม่วงค่ะ
มามี่หนูรู้สึกว่ามัน
ค่ะสวัสดีด้วยหมอลำเสียงวิหคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานสุขุสุคนนะจ้า ค่ะสำหรับเวทีของโรงเรียนค่ะเวที ที่ได้สอบถามพี่น้องนะคะว่าเป็นจั่งใดก็ขอให้พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจฝากซื้อส่งยาวงของเฮาไว้ในใจ
ครับฝากน้องส้มโอคุณค่าน้ำแน่กันแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นนี้ครับนกพงศกรนะครับขอกราบเรียนท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านรองผู้ใหญ่บ้านนะครับและก็คณะกรรมการการจัดงานนะครับทุกๆหน่วยงานเลยนะครับที่พี่น้องได้ร่วมกันนะครับสามัคคีพี่น้องชาวบึงกาฬครับจัดงานในค่ำคืนนี้เป็นงานที่ว่าเหมือนอีกออกพรรษาพร้อมนะครับมื้อนี้พี่น้องได้นะครับจากทางหมู่บ้านของเฮานะครับที่ได้จัดงานกันขึ้นขอบคุณท่านนายกอบจพร้อมเด้อนะครับที่เมตตาทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับได้มารวมสมโภชในงานประจำปีของพี่ของน้องอุ๋งอิ๋งในค่ำคืนนี้นะครับได้ยินข่าวว่าเพื่อในฮอดตี 3บ่ายแม่นบ่ สิได้ความไข่ยาซิมีคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาเงินไหลนองทองไหลมานอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนงวดสิมาก็ขอให้ถึงสามโตเต็มๆเด้อสา
วันนี้ทรงผมใหม่น่ารักมากเลยจ้านางน้อย ที่แล้ว ใครจะไป
ธุ
มันไม่เกาะได้ไหมอะมันแน่นอะ
ที่ ขอบคุณครับ
นะหัวหน้า เป็นจังไดพี่น้องเขาจะได้ฟังล่ำสอดแจ้งแม่งานเนี่ยท่านนายกแว่นฟ้าอยู่บ่น้อเนาะ
ยูทูบเบอร์เราเยอะมากเลยค่ะ วันนี้หนูน่ารักค่ะวันนี้หนูสวย
เอาพี่น้องลูกขอเสียงว่าอยากฟังล่ำสอดแจ้งเร็ว
ไอ้รับสอดแจงรวดส่วงเดินๆสิรับให้พี่น้องฟังดอก ดอกเป็น สวงอ้อย
เอาลืมแล้ว เอ๊ะ
คำว่าแฟนเป็นหน้าที่ทำหน้าที่ลบลำ
ห้นแล้วห้นแล้ว ขา
หล่าอาจจะเดินไม่ถนัดนิดหน่อยนะคะ
อายสิเป็น
เพราะว่าเจ็บขา
เก
เจ็บขาทำอะไรเจ็บขา เท้าบวมเท้าบวม
ขอบคุณครับ พี่น้องพ่อ
ขาจะมาจะออกมา
ครับฝากลูกสาวหลาหลวงพ่อสวัสดิ์ไม่ได้ออมใจพี่น้องชาวบึงกาฬน้ำแดงกันแล้วกันครับ ค่ายเพลงเป็นหนึ่งร่วมกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้สร้างสรรค์นางเอกสาวเสียงตาสะออนหลาย นี่คืออาอายสักคุณาภรณ์ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับเอิญขวัญให้อายขอฝากตอนพี่น้องชาวบึงกาฬพี่น้องชาวเมืองลาวพี่น้องหนองคายครับ แฟนๆทั่วประเทศครับให้การสนับสนุน ใจแพ้เพื่อนบ่น้อย ถ้าพอดีมาลงฟัง หาอย่างเดียวเมื่อโลกจังสิลืมเอ้ย น้องความ
เต้ยลาเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็แยกย้ายกันลงเวที
ยอมยอมนางเอกยอมไปอยู่ที่ไหนเคยอยู่บ้างไหมว่าลูกคิดอันหนึ่งแต่แต่แต่ แต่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  แต่แล้วไอ้ตีบอกเขาเลยกีตาร์ บัวลอยจะเพื่อนยากทำให้ขาเร็ว บัวลอย